ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับอ่าอ่า เครื่องซักผ้าพานาโซนิกนะครับ ฝาหน้านะครับขึ้น อี ศูนย์ สอง นะครับ อ่าตอนนี้จะเป็น อี ศูนย์ สาม นะครับ อ่า อี ศูนย์ สาม ก็เกี่ยวกับระบบน้ำเหมือนกันนะครับ น้ำออกถังช้านะครับ น้ำออกจากท่อระบายช้าเกินไปนะครับ อ่าเมื่อถึงกำหนดนะครับอ่าระบบ จะขึ้นโค้ด อี ศูนย์ สาม นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอาการของเครื่องซักผ้าพานาโซนิกฝาหน้า ขึ้น อี ศูนย์ สาม นะครับ <coughs> ให้ไปตรวจเช็คดูที่อ่า ท่อ ปั๊มนะครับ หรือว่าปั๊มไม่ระบายน้ำออกนะครับ หรือว่าปั๊มเสีย อ่าถ้าปั๊มไม่เสียก็อาจจะมีอะไรไปอุดตันปั๊มนะครับทำให้ปั๊มระบายน้ำออกไม่ได้ เมื่อปั๊มระบายน้ำออกไม่ได้นะครับ แกน ferrite ของ pressure ก็ไม่สามารถจะลดลงได้ เมื่อแกน pressure ลดลงไม่ได้ ระบบก็เลยไม่สั่งงานนะครับ เมื่อไม่สั่งงานแล้ว <coughs> มันจะขึ้นโค้ดบอกว่า อี ศูนย์ สาม นะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำครับ อี ศูนย์ สอง มาจากน้ำเข้าถังช้า อี ศูนย์ สาม มาจากน้ำไม่ออกจากถังนะครับ <coughs> เครื่องซักผ้าพานาโซนิกฝาหน้านะครับลองมาตรวจเช็คกันดูนะครับ <coughs> ก่อนจะตรวจเช็คนะครับ ต้องดูระบบสายไฟอ่าเรียบร้อยให้ดีนะครับอ่าอย่าไปอ่ารุนแรงนะครับอ่าเดี๋ยวสายไฟหละหลวมเดี๋ยวจะได้วางยาตัวเองนะครับ <laughs> อ่าเราต้องค่อยๆดูนะครับอ่าอย่าไปใจร้อนนะครับ <laughs> มันต้องอยู่ตรงนั้นแหละครับ ไม่ไปไหนครับ อี ศูนย์ สอง น้ำไม่เข้าถัง อี ศูนย์ สาม น้ำไม่ออกถังง่ายมากครับ